การเขียนโปรแกรม TIS ครั้งแรก ไปที่ tiscontrol.com แล้ว คลิกที่เมนู Support จากนั้นเลือกซอฟต์แวร์แล้ว ดาวน์โหลดและติดตั้ง DevSearch v10 สำหรับอุปกรณ์ Windows หรือ Mac ของคุณ ถ้าคุณใช้ Gateway TISBUS ค่า IP เริ่มต้นจะอยู่ในช่วง 192.168.1 ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคอมพิวเตอร์ของคุณตั้งค่าอยู่ในช่วง IP เดียวกัน และหลีกเลี่ยงการชนกันของที่อยู่ ถ้าคุณใช้ Zigbee Wi-Fi Hub ให้เชื่อมต่อเข้ากับเราเตอร์ของคุณ มันจะได้รับที่อยู่ IP แบบ dynamic ภายในช่วงเครือข่ายของคุณ โดยอัตโนมัติ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเครื่อง PC ของคุณ ถูกตั้งค่าเป็นโหมด DHCP อัตโนมัติ ที่อยู่ IP ปัจจุบันของคุณจะแสดงอยู่ตลอดที่ด้านล่างของหน้าจอซอฟต์แวร์ คลิกไอคอนค้นหาที่มุมซ้ายบน แล้วเลือก Fast Search ถ้าอุปกรณ์ของคุณแสดงขึ้นมาแปลว่า คุณเชื่อมต่อกับเครือข่ายสำเร็จแล้ว และสามารถเริ่มเขียนโปรแกรมได้เลย ถ้าคุณหาอุปกรณ์ไม่เจอให้ตรวจสอบว่าช่วง IP ของคุณตรงกับ Gateway หรือไม่ จากนั้น Restart ซอฟต์แวร์แล้ว ลองค้นหาอีกครั้ง ถ้าคุณเจอแค่ Gateway TISBUS ของคุณ แต่ไม่เจออุปกรณ์อื่นเลย แสดงว่ามีการลัดวงจรในสายบัส คุณต้องหาว่าปัญหาอยู่ตรงไหน แก้ไขให้เรียบร้อยแล้ว ลองค้นหาอีกครั้ง